เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการดินอุ้มดาวทางโทรทัศน์เพื่อมนุษยชาตินะคะดินอุ้มดาวของเราก็เป็นรายการที่ดูแลโดยสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจนะคะซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษที่พี่น้องของเราทั้งชาวอโศกกองทัพธรรมนะคะพันธมิตรคนไทยหัวใจรักชาติและพี่น้องผู้รักชาติอีกมากมายหลายท่านทีเดียวไปร่วมชุมนุมแบบ Neo Protest อยู่ที่สวนลุมพินีนะคะทีมงานสขจของเรานะคะสขจก็คือสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจมีโอกาสไปร่วมกิจกรรมนี้อยู่ในหลายส่วนนะคะส่วนหลักๆก็คือการดูแลในเรื่องของความสะอาดของพื้นที่ซึ่งจะเห็นพี่เจือตะวันธรรมค่ะที่ภาคีของเรานะคะได้ตั้งสุ่มขึ้นแล้วก็รณรงค์ให้เกิดการคัดแยกขยะที่เกิดขึ้นในที่ชุมนุมเดี๋ยวโอกาสดีๆก็จะพาไปคุยกับพี่เจือนะคะแต่วันนี้เราอยากจะนำเสนอกิจกรรมอื่นซึ่งเป็นมุมเล็กมุมน้อยที่เกิดขึ้นในงานชุมนุมแนวใหม่หรือ Neo Protest ของเรานะคะก็จะมีบรรยากาศของการแจกหนังสือมือสองซึ่งเป็นหนังสือที่มีคุณภาพที่สร้างคุณค่าให้แก่คนที่เข้ามาเอาไปอ่ะ เรียกว่าแลกเปลี่ยนกันนะคะตัวที่สองก็คือกิจกรรมในด้านของศิลปะนะคะศิลปะก็คือมีครูมีวิทยากรของเรา มาสอนให้ผู้คนโดยเฉพาะเด็กๆได้เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการใช้เวลาที่มีอยู่ให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์สื่อสารแลกเปลี่ยนกันไปก็ฟรีอีกนะคะกิจกรรมอีกตัวหนึ่งนะคะอยากให้เห็นภาพชัดๆก็คือคำว่า ปันกันนะคะทีมงานของเราเรียกว่า ปันกันกรุ๊ปเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในช่วงที่น้ำท่วมใหญ่ช่วงนั้นทีมงานของเราก็ได้ออกหน่วยนะคะนำกิจกรรมนี้ไปสู่ชุมชนออกพื้นที่โดยมีสิ่งของติดไม้ติดมือไปบ้างเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นป้ายว่าเราเอามาแลกกันเอามาแบ่งปันนะคะใครมีของเก่าที่ไม่ใช้ของใหม่ที่เกินจำเป็นเอามาไว้ตรงนี้ส่วนใครที่ขาดแคลนก็เอาของที่คนเอามาไว้ไปใช้หรือแม้แต่ใครไม่มีอะไรเลยก็ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมเก็บขวดเก็บถุงที่อยู่รอบทิศรอบทางรอบบ้านเอามาแลกของก็ได้รูปลักษณ์ของกิจกรรมเกิดขึ้นแบบนั้นนะคะ จากนั้นเป็นต้นมาเราก็เห็นร่องรอยว่าคำว่าแบ่งปันหรือปันกันเนี่ยเป็นคุณค่าอันยิ่งใหญ่ที่ควรให้เกิดขึ้นในสังคม เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดชุมชนดูไปที่สวนลุมพินีนะคะ ทางทีมงานสขจของเราก็คิดกันว่าแหมเราน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างนะ เราก็นำเสนอคำว่าปันกันกรุ๊ปต่อจากการจำหน่ายสินค้าตลาดอาริยะคือสินค้าบาทเดียวนะคะ เปิดกิจกรรมขึ้น โดยที่มีเป้าหมายให้พี่น้องที่มาพักค้างร่วมชุมนุมที่สวนลุมพินี ได้ เขาเรียกว่าเติมเต็มในส่วนที่ขาด ถ้าท่านขาดอะไรก็มาที่ร้านปันกันนะคะ ท่านก็เออบอกสิ่งนั้นบอกสิ่งนี้บางครั้งก็ได้หลายครั้งที่ยังไม่ได้ ทีมงานของเราก็ขวนขวายเสาะหา เพราะเรามีคลังใหญ่เขาเรียกว่ามีคลังใหญ่อยู่ที่สถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจ เอาไปบริการพี่น้องที่ร้านปันกันนะคะ ปันกันในที่นี้แม้จะปันกันด้วยวัตถุสิ่งของ แต่ลึกกว่านั้นก็คือเราอยากอยากให้เกิดพัฒนาการในเชิงของจิตวิญญาณของทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นับตั้งแต่คนแรกก็คือคนทำงานของเราทีมงานเราเองนะคะ เราย้ำกันอยู่เสนอว่าเราจะต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองว่าทุกขณะที่เราทำงาน ไม่ว่าจะการให้การทำงานการจัดร้านการพูดกับคุยกับผู้คน เราได้ลดกิเลสไปด้วยไหม มันมีมิติใดมั่งที่เราทำออกไปแล้วรู้สึกว่า ไม่ดีไม่เหมาะ เราจะต้องปรับนะคะ กลับมาคุยกันแล้วก็ปรับปรุงอยู่เสมอ คือต้องเกิดประโยชน์ตน ส่วนอีกด้านหนึ่งในมุมของคนที่มารับสิ่งของมาแบ่งปันกันก็จะมีความหลากหลายนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมคงจะได้เห็นภาพ ซึ่งทีมงานของเราคือน้องอุเนี่ยไปตามเก็บรายละเอียดให้เห็นว่าเราอยากให้เกิดพัฒนาการเชิงจิตวิญญาณของคนที่มารับสิ่งของปันกัน มันจะมีมุมหลายมุมให้เราเห็นนะคะ ถ้าท่านใดอยากเข้ามามีส่วนร่วม งานต่างๆ ถ้าเราเอาตัวของเรามาลงมือปฏิบัติ เราจะเห็นตัวคุณค่าที่ลงแนวลึกเข้าสู่จิตวิญญาณ มันจะมีลีลาและสีสันต่างๆนะ คนคนหนึ่งอาจจะบอกเทคนิควิธีปฏิบัติแบบนี้ พอคนที่สองก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ในช่วงที่เรามีการชุมนุม นีโอโปรเทสอยู่ที่สวนลุมพินี ปันกันกรุ๊ปหรือร้านปันกันก็จะเปิดให้บริการอยู่เสมอนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากเอาตัวเองมาทดลองฝึก ถือว่าเป็นการฝึกปฏิบัติธรรมไปด้วย ก็ขอเรียนเชิญนะคะ เอาตัวมาลงเป็นเจ้าหน้าที่ก็ได้ เอาสิ่งของมาแลกเปลี่ยนแบ่งปันเจือจานให้พี่น้องบ้างก็ได้นะคะสำหรับช่วงต่อไปนี้จะให้พบเรื่องราวให้พี่น้องได้เห็นความหลากหลายของกิจกรรมที่เกิดขึ้น ก็ขอเชิญติดตามรับชมกันได้ณบัดนี้ค่ะ
ในการเข้าร่วมชุมนุมโค่นล้มระบอบทักษิณที่สวนลุมพินีคราวนี้ กองทัพธรรมได้สร้างชุมชนดูไป เพื่อจัดสรรการตั้งเต็นท์ที่พักอาศัยให้เป็นระเบียบและสวยงาม โดยภายในชุมชนนี้ก็มีการปลูกข้าวและพืชผักสมุนไพรต่างๆ โดยมีผู้ให้ความสนใจแวะเวียนมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนไม่น้อย บริเวณด้านข้างชุมชนดูไปเป็นซุ้มให้ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เปิดโอกาสให้ผู้สนใจเข้ามาศึกษาหาข้อมูลได้ ทางสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจได้ร่วมจัดกิจกรรมต่างๆที่สวนลุมพินี หนึ่งในโครงการนั้นคือ โครงการปันกันกรุ๊ป เพื่อแบ่งปันของเก่าเหลือใช้ของใหม่เกินความจำเป็น ให้กับพี่น้องที่สนใจนำไปใช้เท่าที่จำเป็น โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งโครงการปันกันกรุ๊ปนี้ก็สอดคล้องกับทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเป็นอย่างดี ดังเช่นที่สิกขมาศกล้าข้ามฝันได้กล่าวไว้ดังนี้
การให้การแบ่งปัน การไม่ใช้เงินทองเป็นเรื่องสำคัญในการแลกเปลี่ยนของหรือได้ของมาเนี่ยนี่คือเขาเรียกว่าหลักบุญนิยมนะ บุญนิยมและเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเอาไปแต่พอดีเอาไปแต่พอใช้ นะคนที่ให้มาเขาก็ให้มาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะให้เป็นประโยชน์ส่วนคนที่เอาไปก็เอาไปเป็นประโยชน์ ก็เรียกว่ามีความพอเพียงในการได้ก็เรียกว่าเป็นความพอเพียงหรือเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนบุญนิยมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ลึกลงไปถึงเรื่องของจิตใจ จิตใจที่ได้ชำระล้างความโลภนะความหวงแหนความยึดเป็นของตนเราก็ได้สละออกมา ส่วนคนที่ได้มาเหมือนเราเป็นทีมดินอุ้มดาวเนี่ยเราได้มาแล้วเราก็ได้มาเราก็ไม่ได้มาถึงว่าโอ้เขาให้เราแล้วนะเราต้องเอาไว้มาขายมาเราเอามาให้เพื่อเราจะมีอะไรเป็นประโยชน์กว่าเราก็ เป็นคนแบ่งปันแจกจ่ายกันอีกส่วนคนที่รับก็รับไปใช้ประโยชน์กับชีวิตจริงๆอ่ะมันก็เลยเป็นบุญทั้งผู้ให้ผู้กระจายแล้วก็ผู้รับ มันก็เป็นความสัมพันธ์กันของมนุษย์แหละมนุษย์ที่พัฒนาแล้วมนุษย์ที่เจริญเนี่ยจะต้องคิดถึงการแบ่งปันการเจือจานกันไม่ได้กักเก็บอะไรไว้เพื่อตัวเองเท่านั้นคือรักตัวเองมีความสุขยังไงก็อยากให้คนอื่นมีความสุขอย่างนั้นฉะนั้นเรื่องของบุญนิยมหรือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าการมีของกองกลางเอาไว้แล้วกระจายเป็นประโยชน์ก็ก้าวไปถึงสาธารณโภคีด้วย
แล้วช่วยพัฒนาจิตวิญญาณพวกเราชาวสขจได้ยังไงคะ
จริงๆก็พัฒนาทั้งชาวสขจที่เป็นคน รับงานเองด้วยพัฒนาทั้งคนให้ด้วยใช่ไหมพัฒนาทั้งคนรับด้วยพัฒนายังไง เราเป็นคนที่ได้ของมา เรามีเหมือนเป็นเจ้าของแล้วตอนนี้แต่เรากำลังคิดว่าอ้าวเราจะขายแลกเป็นเงินมาช่วย fmtv ก็ได้หรือว่าตอนนี้ที่สวนลุมเขามีคนมาอยู่ร่วมกันจำนวนมากอ่ะเป็นพันๆคนเนี่ยแล้วแต่ละคนมาเสียสละเนี่ยถ้าเรามีใจที่คิดถึงคนอื่นปุ๊บเราก็เอาของที่เรามีสิทธิ์จะขายก็ได้ให้ใครก็ได้เอาไปให้คนที่จำเป็นกว่าไง ใจที่รู้ว่าอะไรจำเป็นกว่าอะไรสำคัญกว่าแล้วทำโดยไม่เลือกเขาเลือกเราเลือกแต่ว่าคนไหนจำเป็นอะไรมีประโยชน์แล้วเราก็ทำเนี่ยเป็นใจที่ใจที่สูงเขาเรียกว่าใจที่ละตัวละตนแล้วก็มีความพอเหมาะในการทำงานเพราะว่ามันจะรู้ว่าอันนี้ตอนนี้เหมาะแล้วนะเราต้องไปให้ตรงนี้อันนี้เหมาะแล้วนะต้องให้ตรงนี้มันจะมีส่วนทั้งเพิ่มปัญญาในปัญญาในการให้นะ ปัญญาในการให้ในการแบ่งปันแล้วก็เพิ่มสัพพุริสธรรมรู้เหมาะรู้ควรรู้กาละรู้เวลาว่าควรทำอะไรใช่ไหมคะสรุปแล้วก็คือเพิ่มความแววไวในการทำความดียิ่งขึ้นนั่นแหละ
เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรมส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเลสังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอกล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง
ชาวดินอุ้มดาวก็ไปช่วยในโครงการปันกันกรุ๊ป มีป้ากุณฑีเป็นผู้อาสาเป็นหลักอยู่ที่เต็นท์ของโครงการที่สวนลุมค่ะ โดยมีผู้ร่วมชุมนุมมาเป็นจิตอาสาช่วยจัดร้านให้ด้วยค่ะ
รู้สึกซาบซึ้งกับคำว่าปันกันกรุ๊ป ปันกันก็คือแบ่งปันเป็นภาษาไทยที่ตรงตัวพอดีไงปันกันกรุ๊ปก็คือกลุ่ม เราจะเป็นกลุ่มเป็นองค์กรเล็กๆที่อยู่ในสขจ เหมือนเหมือนกับดินอุ้มดาวเหมือนกัน เป็นการแบ่งปันซึ่งกันและกัน ปันทั้งสิ่งของและปันทั้งความรู้สึกปันในด้านจิตใจ ความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน
ฝนมาช่วยป้ากุลกี่วันแล้วคะ
ก็ตั้งแต่วันที่สองอะค่ะ
แล้วคิดยังไงเอ่ยถึงมาช่วยป้ากุลในโครงการปันกันกรุ๊ป
ก็เป็นงานที่หนูชอบและถนัดค่ะ ก็อยากช่วยอยากช่วยให้ทุกๆคนมาช่วยเลือกช่วยเอาไปใช้ในสิ่งที่มีประโยชน์มากขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยของสิ่งเหล่านี้ก็ทำประโยชน์ให้กับคนอีกหลายคนที่เขาไม่มี
ค่ะ ค่ะ
เขามาที่เขามาดูกันไปนะคะ
วันนี้มาช่วยโครงการปันปันกรุ๊ปของดินอุ้มดาว
ค่ะ
ค่ะ มาช่วยทำอะไรคะ
อ๋อมาช่วยจัดผ้าแล้วก็ช่วยเรียกผ้าให้ลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ คิดยังไงกับโครงการนี้คะ
อ๋อคิดเห็นด้วยค่ะ ที่รายการแจกนี่เห็นด้วยค่ะ
<laughs> รู้สึกยังไงล่ะได้มามีส่วนร่วมในโครงการ
ก็รู้สึกประทับใจรู้สึกว่ายินดี ที่จะรับใช้ยินดีอยากให้พี่น้องได้ของดีอ่ะ ไอราคาถูกแถมไม่ได้ซื้อด้วยให้ฟรีด้วยคือน้ำใจ
ในการปันกันมีผู้ที่มาร่วมชุมนุมหรือประชาชนที่ผ่านไปมาแวะเวียนมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ทางสขจ.เตรียมเสื้อผ้าถุงเท้าของใช้ส่วนตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรตัดเล็บหรือด้ายและเข็มเป็นต้น
ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะถึงที่เอาเข็มกับด้ายมาให้กับปันปันกรุ๊ป
เข็มนะคะ เข็มเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มีความสำคัญ ในชีวิตของนักเดินทางนะคะ เพราะว่าบางทีเรา มาอย่างนี้ก็มารีบๆร้อนๆนะคะก็คว้าเอาเสื้อผ้าคว้าอะไรมาแต่ มาแล้วเสื้อผ้าขาดรุ่งเร่งบางทีนะคะ มีความจำเป็นที่ต้องใช้เข็ม ถ้าเราจะไปหาซื้อเข็มร้านขายเข็มแถวนั้นก็คงจะลำบากนะคะ แล้วมันก็เป็นการประณีตประหยัดด้วยนะคะ ที่ทำให้เราไม่ต้องได้
ค่ะ
สิ้นเปลืองในการที่ต้อง ไปหาเสื้อผ้ามาเยอะๆเป็นการ
ค่ะ
ประณีตประหยัดแบบมักน้อยสันโดษนะคะ
ค่ะ
ใช่มาชุมนุมตั้งแต่ร้อยเก้าสิบสามวันร้อยห้าสิบแปดวันแล้วก็หนนี้
อ๋อสะดวกบ้างไหมคะวันนี้
ได้ได้เข็มได้ผ้าเดี๋ยวจะไปเย็บผ้าปะผ้าที่มันขาด
อ๋อเขาคิดว่าโครงการเราจะเป็นประโยชน์ยังไงกับผู้ชุมนุมบ้างคะ
โอ้เป็นประโยชน์ได้หลายอย่างเลยค่ะเพราะว่าขาดเหลืออะไรก็มาหยิบไปใช้ได้
ค่ะ
โดยไม่ต้องจ่ายเงินดีมากเลยเนี่ยเพิ่งจะรู้วันนี้แหละเพราะเดินมา
ค่ะ
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน สังคมมุ่งไปรวย แข่งแย่งแข่งขัน สังคมจมลงทุกวัน ขอเพียงมุ่งมาจน พอเพียงแบ่งปัน สังคมต้องการคุณธรรมใช่ความรวย
ป้ากุลเล่าให้ฟังถึงแนวทางในการทำงานตรงนี้ไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวค่ะ
เราแจกเฉพาะผู้ที่มาชุมนุมหรือว่ายังไงคะ
ไม่เลือกค่ะ แจกสำหรับทุกๆคน ทุกๆคนเลยค่ะสำหรับคนที่ขาดแคลน เราจะให้เขาทุกๆคน ในขณะที่ให้เราก็จะให้จิตวิญญาณ ให้ดีๆ ให้สิ่งที่ดีๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายเขา เหมือนอย่างกับเอ่อ เอ่อสโลกธรรมที่ท่านแด่ธรรมเคยกล่าวไว้ว่า ยิ้มงามถามไถ่เต็มใจ บริการนะคะ
อีกครั้งหนึ่งสิคะอะไรนะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นสโลกธรรมที่ไปกราบท่านแด่ธรรม ในตอนเช้าวันหนึ่งหลังจากที่ทำงานตรงนี้ไปได้ประมาณ สองถึงสาม วัน ก็บอกว่าท่านก็จะมาทำงานตรงนี้รู้สึก รู้สึก ยังไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ย ท่านก็โอ้ปันกันกรุ๊ปเหรอ งานนี้ยากนะ ค่ะ ขอสรุปคำสั้นๆที่ จำได้ง่ายๆ ท่านก็เลยบอกอ้าว ยิ้มงาม ถามไถ่เต็มใจบริการ ค่ะ ก็เลยนึกในใจว่า อ๋อ ทำได้แล้วยิ้มงาม ถามไถ่เต็มใจบริการ สุดท้ายเราจะเติมให้ ว่า อืม อ่อนน้อมถ่อมตน <laughs> เราจะอ่อนน้อมถ่อมตนกับทุกๆคนที่มารับของ ถ้าไม่มีท่านผู้รับ เราก็ไม่รู้จะให้ใคร
เอ่อ เจริญธรรม โยมกุณทีและก็ชาวสขจ ที่มีจิต ปรารถนาดีที่จะทำโครงการปันกันกรุ๊ป คือเอาสิ่งของเนี่ยไปแบ่งปันแจกจ่ายเจือจานให้พวกเราผู้ที่มีความจำเป็นต้องใช้ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ หน้าที่ของพวกเราก็คือเป็นผู้บริการเป็นผู้ให้บริการ ลักษณะของผู้ให้บริการก็คือ ยิ้มงาม ถามไถ่ เต็มใจบริการ ยิ้มเนี่ย เป็นสิ่งที่ มีคุณค่าเป็นสื่อสัมพันธ์จากจิตต่อจิตจากคนสู่คนที่มีค่ามากแต่ว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา บ่งบอกถึงจิตวิญญาณสัมพันธ์ ของความสามัคคีความรักใคร่ปรองดองความมีน้ำใจเอื้ออาทรต่อกัน เพราะนั้นเราเป็นฝ่ายให้บริการเนี่ย เราสัมผัสสัมพันธ์ไมตรีกันด้วยรอยยิ้มนะ แล้วก็เมื่อยิ้มแล้วเนี่ยผู้บริการเนี่ยจะต้องมีปฏิสันถาร ถามไถ่กับลูกค้าผู้มารับบริการพระพุทธเจ้าเราเนี่ยมีปกติเป็นผู้มีปฏิสันถารก่อน นะว่าเป็นคนที่มีอัธยาศัย เราไต่ถามลูกค้าด้วยรอยรอยยิ้มบนใบหน้าแววตาแล้วก็มีรอยยิ้ม พร้อมด้วยคำพูดด้วยความปรารถนาดีมีเมตตามีจริงใจ แล้วก็ความที่ว่าเราเต็มใจบริการก็คือ เป้าหมายของเราที่เราจะมาให้ก็เพื่อว่าเราต้องการให้ทุกคนน่ะได้นำสิ่งของที่เขาต้องการเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยที่ว่าสิ่งของต่างๆเหล่านี้น่ะมีผู้ให้มาด้วยน้ำใจไมตรี เพราะฉะนั้นจิตของผู้ให้เนี่ยเป็นจิตที่เบิกบาน จิตที่เป็นบุญ มีแต่เสียสละเป็นผู้ให้ เป็นอานิสงส์สำหรับทั้งผู้ให้และผู้รับ ผู้ให้ก็ยินดีผู้ให้ก็ผู้ให้ด้วยความยินดีผู้รับก็สบายใจ ขอเจริญธรรม สาธุ
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอัน
ค่ะแนะนำตัวนิดนึงก่อนค่ะ
ค่ะดิฉันสนองว่องเกตกิจมาจากอุทัยธานีค่ะ
มากับใครเอ่ย
มาคนเดียวค่ะ แล้วมาเจอลูกที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อค่ะอามาชุมนุมเหรอคะ
ก็มาร่วมชุมนุมด้วยค่ะ
พักค้างคืนที่สวนลุมไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมาเจอโครงการปันกันกรุ๊ปได้ยังไงคะ
อ๋อก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ดีมากดีมากๆชนิดที่คิดไม่ถึงเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อ อะไรที่เราขาดไปเขาก็ช่วยเติมเต็มให้ตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเราใช้เสร็จก็เอ่อซักสะอาดแล้วก็มา มาคืนให้ค่ะเพราะว่าจะได้ให้ผู้อื่นได้ใช้ต่อค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะก็วันนั้นมารับเอ่อเสื้อเหรอคะ
ค่ะ ตอนนั้นมาขอรับเสื้อเพื่อเพราะว่ามีมาชุดเดียวอะค่ะ
ค่ะแล้วก็เอาเสื้อไปใช้แล้วก็เสร็จแล้วใช้เสร็จแล้วก็ซักเอามาคืน
ใช้เสร็จแล้วก็ซักนำมาคืนค่ะ เพื่อว่าจะได้คนที่เขามามาใหม่จะได้
ใช้
มีโอกาสได้ใช้ต่อไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็
แล้วอาคิดว่าโครงการปันกันกรุ๊ปแบบนี้จะมีส่วนช่วยสังคมยังไงบ้างคะ
ช่วยได้มากเลยค่ะสำหรับคนที่มาจากบ้านแล้วไม่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนพอมาถึงณตรงนี้ก็คือ
อืม
โอเคว่าเสื้อผ้าของเราใส่สองวันแล้วเริ่มมีกลิ่นแล้วใกล้คนอื่นก็กลัวเขารังเกียจก็เลย
อืม
เดินหาก็พอดีมาเจอตรงนี้ แล้วพี่เขา เอ่อเขาบอกว่าที่นี่ไม่ได้คิดตังค์นะให้ให้ให้ฟรีๆเลยคิดว่าการที่ให้ฟรีๆกับการกับการที่เราได้รับของฟรีไปแล้วเราจะเห็นแก่ตัวหรอที่เราจะเอาไปใช้แล้วเอากลับไปบ้านคือไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องช่วยสังเหลือสังคมต่อไปเพราะเขาช่วยเรามาแล้วเราต้องอยากช่วยคนอื่นต่อไป
อ่า โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดีครับเป็น เป็นโครงการที่ดีมากครับ
ค่ะ
คือคนที่ไม่มี ก็มาเลือกใช้เลือกดูเอา
ค่ะ
เสื้อผ้า แต่สำหรับตัวผมเนี่ยไม่มีแน่ <laughs> มาชุดเดียว
<laughs> มาชุดเดียว
ครึ่งเดือนแล้ว
ค่ะ แล้วได้ประโยชน์ยังไงล่ะคะ
ก็คือ เราไม่มีตังค์จะซื้อ
ค่ะ
ถ้ามีตังค์ก็คงจะซื้อใหม่แหละ
ค่ะ
ทีนี้เราไม่มีตังค์ซื้อ
ค่ะ
ก็ต้อง ใช้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
รู้สึกว่า ดีมากครับ ช่วยสังคมสำหรับคนที่ยากจนที่ไม่มีสตังค์
ค่ะวัน วันนี้หาอะไรคะ
เออผมมาหาเข็มครับ
ค่ะ
คือลูกกระดุมผมมันขาดครับผมจะไปซ่อมลูกกระดุมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วได้ไหมคะ
ได้แล้วครับดีครับ
มีลักษณะเหมือนอะไรศาสนาโภคีใช่ไหม
สาสาธารณโภคี
ศาสนาโภคี
ค่ะ
คือเป็นสิ่งที่เหมือนกับ ชาวโลกต้องพึงตระหนักว่าสิ่งพวกนี้มันหาไม่ได้ง่ายนักในโลกมนุษย์ <laughs> ตัวอย่างอย่างเช่นมหาตมะคันธีเนี่ยก็ทำตรงนี้ก็เหมือนกับพระโพธิรักษ์ท่านทำอยู่
ค่ะ
อ่า
แล้วอาคิดว่าเป็นประโยชน์กับสังคมยังไงบ้างคะจะช่วยพี่น้องที่มาชุมนุมได้ยังไงบ้างคะที่เอาสินค้ามาปันกัน
เป็นประโยชน์ ก็คือว่าหนึ่งอันไหนที่ที่ขาด ที่หมายว่า ไม่เต็มก็ก็ไอสิ่งที่ยังยังเติมไม่เต็มก็มาเติมให้เต็มได้
ค่ะ
จากที่นี่
โครงการปันกันกรุ๊ปแม้จะไม่ใหญ่โตสิ่งของมีไม่มากมายแต่บรรยากาศการแบ่งปันระหว่างผู้ให้ผู้มารับก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมีความเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้องเป็นโครงการที่เชื่อมโยงทางจิตวิญญาณระหว่างผู้นำของเก่าเหลือใช้ของใหม่เกินความจำเป็นมาบริจาคที่สขจ จิตอาสาและผู้มารับบริการ ในยามออกมาทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติร่วมกันค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็ได้เห็นกันแล้วนะคะในเรื่องของความหลากหลายของกิจกรรมของร้านปันกันที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะหากว่าสนใจอย่าลืมนะคะเข้ามาร่วมงานกันเอาตัวเองลงมือเลยลงมาสู่ภาคปฏิบัตินะคะแล้วจะได้เห็นว่าใจของเรายังมีอะไรค้างค้างในมุมไหนบ้างพร้อมที่จะให้ไหมพร้อมที่จะบริการไหมหรือถ้าจะเป็นผู้รับจะรับโดยมิติแบบไหนรับแล้วเอาไปเกิดให้คุณค่าคุณประโยชน์ไหมนะคะ ปันกันกรุ๊ปคือกลุ่มคนที่พยายามที่จะช่วยกันสร้างสรรค์สังคมนี้ให้เกิดการแลกเปลี่ยนให้เกิดการแบ่งปันให้เกิดการให้เพื่อช่วยให้สังคมของเราที่กำลังยื้อแย่งที่กำลังเดือดร้อนนะคะได้เข้ามาสู่มิติหรือทางเดินที่จะไปสู่คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง เพียรพิมพายมั่นใจอย่างเหลือเกินนะคะว่าถ้าหากเข้ามาแล้วเอาสิ่งของที่มีอยู่ในทุกบ้านทุกครัวทุกเรือนที่เก็บกักตุนไว้ออกมาสะพัดและแบ่งปันกันสังคมสังคมไทยของเราจะเป็นสังคมที่อุดมสมบูรณ์นะคะเราอาจจะไม่ต้องใช้เงินเลยสักระยะหนึ่งแต่เราจะใช้ของที่มีอยู่มาเผื่อพี่น้องที่ขาดแคลนนะคะสิ่งที่เราขาดไม่ได้เคยคือ มิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีนะคะมีสัตบุรุษเป็นที่พึ่งมีนักบวชมีทั้งสมณะมีทั้งสิกขมาศเราขอยืนยันนะคะว่าเรามั่นใจที่จะชวนพี่น้องมาสู่การแบ่งปันกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรม ส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเล สังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอ กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง